สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ วันนี้อยู่กับเซลแอร์นะคะ แล้วก็รถที่จอดอยู่หน้าออฟฟิศแบบนี้เลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะบอกเลยว่าเดี๋ยวแอร์แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันหนึ่งปีเต็มเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยตั้งแต่คันแรกนะคะ คันนี้เลยค่ะ เป็น Ford Ranger สองจุดสอง Highlander เนี่ยได้เป็นตัว Wildtrak เนี่ยสีดำสี่ประตูยกสูงค่ะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้เป็นรถปี สิบห้าจุดสิบหก นะคะ กับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลค่ะ ถัดมาที่จอดอยู่ด้านข้างกันค่ะ ได้เป็น Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Z ปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลค่ะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต่อมานะคะ คันที่ สาม ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ ได้เป็น Isuzu ตัวเตี้ยแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็น หนึ่งจุดเก้า S Space Cab นะคะ ได้เป็นแคปเตี้ยนะคะพี่ขาได้เป็นปี สิบหก ค่ะ กับเลขไมล์แสนเก้าแล้วคันนี้ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมา segment ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า Active สีเทา ได้เป็นรถปี ยี่สิบ กับเลขไมล์ เก้าหมื่น ค่ะ คันนี้ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ข้างๆกันที่จอดอยู่ได้เป็นสีดำเนี่ยค่ะ คันนี้เลย Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี เอส ได้เป็นรถขับสี่นะคะ สีดำสภาพสวยนะคะ ได้รถปี สิบเก้า ค่ะ กับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนหก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ที่จอดอยู่ด้านข้างกันนะคะ ถัดมานะคะ คันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ค่ะ ได้รถสีดำเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะคะ ได้รถปี ยี่สิบเอ็ด กับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างกันนะคะ คันนี้เลยนะคะ สีขาวค่ะ คันนี้เป็น Toyota Avanza นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ได้เป็นรถสีขาวสภาพสวยนะคะ คันนี้ได้เป็นปี สิบสามนะคะ เลขไมล์ สองแสน นะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมา สอง คันตรงนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium ทั้งคู่นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นสีออกม่วงๆแบบนี้ได้รถปี สิบเก้า ค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะคะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนสีเทาค่ะ ราคาขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ คันนี้อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เพราะว่าได้เลขไมล์ เก้าหมื่น ค่ะ ได้รถปี สิบเก้า นะคะ แล้วตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ คุ้มเลยนะคะพี่ๆค่ะ ถัดมาที่จอดอยู่ด้านข้างกันเนี่ยสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid นะคะ ปี สิบเก้า เช่นเดียวกัน เลขไมล์แสนสอง ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาคันนี้นะสีเทากาไฟสวยๆแบบนี้เลย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid ปี สิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะ เลขไมล์คันนี้ แปดหมื่น เท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะนะคะสำหรับรถดีไซน์สไตล์ผู้บริหารรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะคันนี้เป็น Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ได้เป็นหน้าจอ Navigator นะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นรถปี สิบแปด กับเลขไมล์แสนเจ็ดนะคะ สำหรับคันสุดท้ายตรงนี้นะคะคันนี้เลย Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด จี ได้เป็นรถปี สิบสอง เลขไมล์แสนหกนะคะ ราคาคันนี้อยู่แค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันไหนที่หนูไล่มาเรื่อยๆนะคะ พี่ๆติดต่อสอบถามเพิ่มเติมแอร์ได้เลยนะคะ แอร์ประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรี หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากคลิปของเซลแอร์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกคัน ทักสอบถามแอร์ได้เลย ทุกคันเนี่ยยินดีตอบพี่ๆทุกท่านนะคะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์หกสี่ หกหกสอง สองเก้าเก้าหก นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะไปก่อนแล้วนะคะ ติดตามได้เลยนะคะรถเข้าใหม่แล้วก็รถที่จอดตรงนี้นะ นะ พี่ๆรีบเลยไวเลยนะคะรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ